นี่ครับคนขยัน ดีใจกับเจ้าของคนใหม่อยู่เพราะว่า รถ JO8E เนี่ยที่จริงเขาขายกันอยู่ 900,000 903,000 905,000 908,000 ล้านหนึ่ง แล้วแต่ร้านจะขายเพราะว่าอะไรรู้ไหม บางร้านก็ใส่อะไรแต่งเยอะบางร้านก็ใส่อะไรแต่งน้อย แล้วแต่ว่าใครจะใส่อะไรแต่งเท่าไหร่ บางร้านก็ขาย เห็นเขาขายถูกบางที คุณลืมคิดไปว่า มันเป็นแค่ซีไทยก็มีนะ อย่าลืม นะครับ เพิ่งรู้ว่ายางพวกนี้มันขึ้นแท่นได้ มันเอาเข้าแบบนี้ได้
อยาก
ยางชีวิตอาเนี่ย
รู้อะไร
ว่าได้ดิ
เกิดอะไร
ไอเรานึกว่ามันทำได้เฉพาะรถกระบะ เครื่องอันเนี้ย ที่ไหนได้มัน ทำยาง6 ล้อได้ครับ กระทะขอบ 17.5 ยางถ้าเทียบไปแล้วก็825ขอบ16นะครับวง นะครับวงยาง อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 9.5 R 17.5 ครับ ได้เฉยเลย ครับผม ไม่ต้องงัดเลยสบาย แต่ต้องใช้กำลังนิดนึงนะตอนออก หนักมากครับ นี่ครับเต็มซุ้มครับ สวยเลยครับพอใส่ยางใหญ่เข้าไป ยางใหม่ยางใหญ่ครับ จะใส่ฝาครอบล้อนะครับทีนี้ ไม่จะพ่นสีกระทะก็กลัวมันโดนดุม กลัวมันโดนยาง เดี๋ยวจะพิจารณาอีกรอบ สีกระทะ เพราะว่ายังไงมันก็มีฝาครอบ อันนี้ล้อเอาไว้ใส่เจ้า ไอ้นี่ เอาไว้ใส่ เจ้าเบนเทน เบนเทนเนี่ยจะใช้ยางนอกนี้แหละเพราะว่าผมจะใส่เป็นเฟือง11ครับเบนเทน จะเปลี่ยนเป็นเฟือง11นะครับ ก็เลย ต้องการล้อแม็ก เสียดายล้อแม็กที่ขายไปเนาะ4เส้นนั้นนะยางใหม่ๆเลย พอทีนี้มาโอดโอย โหยหายาง เสร็จสมบูรณ์ทั้งสองฝั่ง ผ้าใบข้างหน้านี้ลอยขึ้นพอดีเลยใส่ดินก็จะพอดีเป๊ะเลยข้างหน้า ลอยขึ้นประมาณ2 นิ้ว ข้างหลัง ก็ไม่ลากพื้นแล้วข้างหลังก็ลอยขึ้น นะครับ นี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่ลอยขึ้นพอดีเลย นี่ครับ ลอยขึ้นประมาณครึ่งนิ้วครับพอดีพอดีเลย ปกติมันจะลากนะลากตลอดเลย สมบูรณ์เจริญ ยนต์ เจริญยางยนต์ครับ เส้นไปร้อยเอ็ดอยู่บ้านโคกสง่า นะครับมาประจำขาประจำเลย ยางถูกๆนะครับใครอยากสนใจยางถูกๆก็มากันได้ครับร้านนี้ สมบูรณ์เจริญยางยนต์ นะ นี่เท่าแก่ นี่ครับเท่าแก่คนเล็ก <laughs> โอเค เราจะเดินทางกลับกันแล้วเพราะว่าเราจะมีการ ทำอย่างอื่นต่อนิดนึง ก่อนที่จะส่งรถนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ อู้ ผมงงมากเลยครับไม่รู้อะไรมาส่งผมบ้างอ่ะอยู่บ้านอ่ะดูดิ เนี่ยเปิดอันนี้ขนลุกเลย นี่ไงได้รางวัลเหรอ ดูดิมีมูลค่าเท่าไหร่ทุกคน ไส้กรองรถบรรทุกครับ ผมซื้อไส้กรองเขาอ่ะ เขาน่าจะจับรางวัลปีใหม่นะเนี่ยอยู่ดีๆส่งมาถึงบ้านเฉยเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรวะ เป็นบลูทูธเหรอ น่าจะเป็นบลูทูธนะติดรถยนต์อ่ะเนี่ย เขาส่งมาให้ผมเฉยเลยแล้วก็เสื้อหนึ่งตัวครับ เนี่ยสวยมากเลย เนี่ยตู้ลำโพงสวยมากเลยครับ ผมตกใจเลยที่แรกเอ้ยใครส่งอะไรที่แรกผมว่าจะอัดคลิปตั้งแต่ตอนเปิดแล้วนะ ผมก็คิดว่าเฮ้ยผมไม่ได้สั่งนี่หว่าแต่มันไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าพัสดุ โทรมาหาผมบอกว่า มาส่งพัสดุผมก็เลยถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหม เขาบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ยมาส่งตั้งแต่เมื่อวาน ผมก็เลยเปิดดู เป็น ตู้ลำโพงครับผม ขอบคุณไส้กรองรถบรรทุกมากครับเพจไส้กรองรถบรรทุกนะครับผมเป็นลูกค้าเขา ผมสั่งไส้กรอง รถบรรทุกของผมทุกคันเลยเป็นไส้กรองนาโน ผมสั่ง เขาก็น่าจะจับรางวัลหรือมั้งหรือว่าเขาแจกรางวัลปีใหม่ก็ไม่รู้ สั่งเขาไปน่าจะ ถ้าคิดเป็นเงินก็น่าจะประมาณ 1,000 2,000 3,000 4,000 10,000 กว่าบาท ที่ผมสั่งเขาไปอ่ะเนี่ย มาส่งอยู่ดีๆก็เอามาส่ง นี่อ่านเขาก่อนเพราะว่า สวัสดีปีใหม่ ขออวยพรให้ช่วงเวลาที่ดีให้มีช่วงเวลาที่ดีสุขภาพที่ดี คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนากิจการรุ่งเรืองร่ำรวยสาธุ ห้างหุ้นส่วน VRR Supply 2016 บริษัท VR Trading 2016 จำกัดนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคเรามาเปิดอันที่สองอันนี้ คืออะไร นี่ คือผมสั่งอันนี้สั่งแน่นอนน่าจะเป็น หินเจียแล้วก็สว่านแท่นอันนี้ใช่สว่านหรือเปล่ามาดูกันดิ มันมีอันนึงที่ผมโอนเงินไปอ่ะ10,000 กว่าบาทผมซื้อสว่านแม่เหล็ก ไม่ใช่ผมซื้อสว่านแม่เหล็กไม่ใช่สว่านแท่น สว่านแม่เหล็กครับ กับหินเจีย เป็นของหลุดจำนำนะครับ อันนี้คืออะไร ถ้าเป็นหินเจียก็แสดงว่ามาคนละลัง อ๋อน่าจะใช่ อันนี้เป็นหินเจียครับ หินเจีย อันนี้น่าจะเป็นสว่านแม่เหล็ก อันนี้โอเคอยู่ คือ สว่านแม่เหล็กอะ <coughs> สว่านแม่เหล็กเขาขาย 16,000ทุกคนว่าแพงไหม 16,000นะครับ 16,000 บาท แล้วทีนี้ผมก็เลยเห็นสว่านไอหินเจียตัวเนี้ย ผมก็เลยบอกว่า2ชิ้นเนี่ย 16,000ได้ไหมผมต่อรองเขา เขาก็เลยคิดอันนี้500 บาทเป็น 16,000นี่ครับพอแกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ใช้ได้นะครับเอาไปลองละนี่ก็ลองแล้ว คุ้มไหมครับตัวนี้ 16,000คุ้มไหม ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่าผมว่ามัน เนี่ยผมกังวลเรื่องหัวมัน <laughs> หัวไอ้เนี่ย เราจะทำยังไงกับมันดี ทำไมมันจะล็อกสว่านยังไงเนี่ยมันจะล็อกดอกสว่านยังไง โอ้โหงานหยาบ ผมต้องไปแปลงยังไงอีกเนี่ย ปวดหมองเลย มันเป็นดอกเฉพาะนะเป็นดอกแบบเนี้ย สว่านแท่นอันนี้มันให้เอามาไว้ทำอะไร สว่านไฟฟ้าเนี่ยดอกของมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้ผมจะทำยังไงล่ะ ดอกธรรมดามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยอันนี้มันรูโบเลย สว่านไฟฟ้า เซ็งเลย ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย ต้องไปดัดแปลงอีกใช่ไหมนี่ โอ้ ทุกคน ลองบอกผมหน่อยครับว่าผมจะแปลงยังไง แต่สภาพมันดีนะ เนี่ยสภาพมันดี อันนี้เป็นตัวดูด แม่เหล็ก อันนี้เป็นสว่านทำงาน คอมเมนต์ช่วยหน่อยครับว่าผมจะทำยังไงดี หัวไอ้นี้มันอ่ะมัน เนี่ย มันเกิดปัญหาแล้วเนี่ย มันจะล็อกดอกสว่านยังไง มันจะล็อกดอกสว่านธรรมดาได้ยังไงดอกเล็กได้ยังไง หรือว่าเราจะเจาะเฉพาะดอกใหญ่อย่างเดียว เขาให้เจาะดอกสว่านไซส์ใหญ่ใช่ไหม พวกเนี้ย มันน่าจะเป็นจำปาหมุนอย่างนี้เนาะ แต่สภาพดีนะปลั๊กใหญ่มากลองแล้ว ใช้งานได้ครับ เอาจอย ซื้อนี่กล้องในเจ้าบ้านลองสว่านในคนนู้น เดี๋ยวจะลองกับเสาไฟ
อืม เนี่ย
นี่มันเป็นไฟฟ้าดูดเห็นมั้ย พอปิดอันนี้ปุ๊บ ร่วงเลย
ไปยังเลย ดูเท่ยัง
เขาเรียกว่าสว่างไฟฟ้า
เอามาเห็นยัง
เอาไว้เจาะเอซีเจาะเหล็กหนา
จอใส่
เอาเวลาเปิดอันนี้เปิดอูดิเก็บมาไว้ เก็บไว้อันนี้แถมมา500ยี่ห้อนี้ดีไหม บอส ว่าไงบอส
แถมมาเนี่ย
ไปปิดประตูดีๆเลย
อันนี้ก็แถมสิ
ฮะ อันนี้ของขวัญปีใหม่จากทางเพจ ไส้ของรถบรรทุก ต้องขอบคุณมากครับผมเป็นลูกค้าเขา กองรถตู้ผมซื้อมา4 ลูก
ถือว่า มีที่เสียบ USB ด้วยค่ะ ปกติเขาขายอยู่ประมาณ เห็นเขาเจ้าย่างขายนำบ้านนะ
เจ้าบาทใจเลย
อันเด้
แต่ต้องซื้อเจ้าบาท
เห็นเขาเจ้าย่างขายนำบ้านอันละ3,000 2,000
หอดจุบ่
เว้ยคันเขาเจ้าซื้อมาก็1,000กว่าบาทนี่ล่ะแต่ว่าเขาเจ้าขะขี่นำมาขายประมาณ3,000นี่ล่ะเห็นเขาเจ้ามาขาย อันที่ว่าลำโพงสองข้างที่ว่าซุมมาขายย่างนำบ้านนะ
อ๋อมันคนละอันกับอันนี้
สาม เออ
อันนี้ถือก็นั่นอยู่ดอก
อันนี้มันลำโพงเดียว
1,200นี่แหละ ก็ถึง3หรอก
โอ้ยเขาเจ้าก็ขายเอากำไรเนาะ3,000แหม
ไป
อืมเชื่อ
เอาถือเอานี่เขาจะหอบเอา อ่ะเราจะออกเดินทางครับ
หอบเอาหยังอะเนี่ย
เขาจะเอาตะกร้า ไปหัน ไป ออกเดินทางไปบ้านดินด่วนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาแล้ว
จะเอาเจ้าขุนทองไปส่งดินด่วนครับ จะส่งที่เมืองคง เจอกันที่บ้านจะรวยครับ